โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ตายก่อนสิได้กินบักหุ่งแล้วแนวนี้
มันคือบ่มีวะ โอ้ย ไปไสเบิดวะ แม่ใหญ่นั่นมาหยังล่ะ หึ ไปยืนหยังล่ะอยู่หั่นแม่ใหญ่นั่น โอ้ย เดี๋ยวสิใส่กูอีกล่ะนี่แม่ใหญ่นี่ บ่ได้เว้ย หนีก่อน
โอ้ย อยากกินตำบักหุ่งเว้ย คืออยู่สูงได้เฮ็ดจั่งใดน้อ สิได้กินเท่านั้นไปไสน้อ ไผล่ะงมงกงมงงอยู่หั่นน่ะ เฒ่า
หยังอีกล่ะ
เจ้าเฮ็ดหยังอยู่หั่น มานี่ ไวๆ
อะไร
ต่อยบักหุ่งข่อยแน่ ข่อยอยากกินตำบักหุ่งเว้ย
โอ้ย ต้นมันก็สูงแท้
สูงกะซ่าง กะยังว่าเมียอยาก มาต่อย เร็วๆ ข่อยอยากแฮง
เออ เดี๋ยวถ่าอยู่นี่ล่ะ คราวเดียว เดี๋ยวข่อยไปหาแม่สาวก่อนกะซั่น
เร็วๆ เด้อ เร็วๆ เด้อ
ว้าย เอาหน่วยใดล่ะมันสิถึงอะ
หน่วยใดก็ต่อยมาโลด เอาหน่วยใดมันต่อยง่ายๆ ต่อยมา
หน่วยนี้บ่
เออ
หรือหน่วยนี้
หน่วยใดก็ได้ ต่อยมา ต่อยมา
เอาหน่วยใด
หน่วยใดก็ได้
ยับเข้าไปอีกติล่ะ
เอาหน่วยนี้ละ หน่วยนี้ละ
ยับเข้าไปอีก ยับเข้าไปอีก
หน่วยนี้ละ
หน่วยนี้แม่นบ่
เออ หน่วยนี้ละ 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 เฒ่า สุเลย สุเลย
เอาหน่วยนี้บ่
เออ
เอาเด้อ
เออ โอ้ย ห่ามึงเอ้ย ตายก่อนสิได้กินบักหุ่งแล้วแนวนี้ กูสิได้ฆ่าคนตอนกินตำบักหุ่งได้แบบนี้
ก็บอกให้ต่อยเนาะ
ก็สิฆ่าข่อยบ่แบบนี้
ก็บอกให้ต่อยก็สิต่อยตั๊ว
เจ้าสิฆ่าข่อยบ่แนวนี้
บ่ได้ฆ่าแล้ว แนวอยากกินตำบักหุ่งเนาะ
โอ้ย กูละสิตายก็สิได้กินตำบักหุ่ง สิตายด้วยความกินตัวนี้
โอ้ เจ้าโทษข่อยบ่ได้เด้ เจ้าต้องโทษเจ้า เจ้าอยากกินตำบักหุ่งเนาะ
โอ้ย ต่อยกะเบิ่งหัวคนนี่ซะเว้ย นี่ก่อน หลบมานี่ก่อน
เฒ่าเอ้ย เป็นบ้าบ่เจ้านี่ เจ้านี่เป็นผู้อยากกิน